คือคนพุทธสนใจแต่เรื่องของการทำบุญก็คือทำทิ้งทำขว้างนะคะทำกันตามค่านิยมเช่นวันกฐินก็แข่งกันเอาเงินไปวัดเยอะๆกฐินกลายเป็นเรื่องของเงินไปแล้วกฐินเอ่ยผ้าป่าเอ่ยก็แข่งกันแต่ว่าไม่สนใจการมีส่วนร่วมในพระศาสนาการมีส่วนร่วมคืออะไรการมีส่วนร่วมคือการทำทานแล้วก็ใส่ใจในทานที่ตัวเองทำด้วยเช่นเอาเงินไปบริจาคแล้วก็ไม่ได้จบแค่นั้นหมดสมมติเคสพระบาทน้ำพุหนูไม่ได้บอกว่าหลวงพ่อผิดถูกเราทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุแต่ถามว่าคนที่ทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุมีกี่คนที่สนใจจะไปดูแหล่งของที่ตั้งของการทำบุญว่าคนป่วยอ่ะเพราะว่าหลายคนทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุวัตถุหรือที่ตั้งของการทำบุญคืออะไรคือคนป่วยคนเจ็บป่วยเราเห็นแก่คนเจ็บป่วยถามว่าใน100
อืม
คนที่ทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุมีสักกี่คนที่สนใจหรือขวนขวายที่จะไปดู ที่ตั้งของวัตถุของการทำบุญจริงๆว่าคนป่วยเขามีจริงเหรอเขาอยู่ยังไงแล้วคือไม่ตั้งคำถามอ่ะ
ค่ะ
สำหรับหนูแค่รู้สึกว่าทำบุญโดยที่ไม่ตั้งคำถามอ่ะมันก็เลยง่ายต่อการโดนหลอกหนูไม่ได้พูดถึงเคสพระบาทน้ำพุนะพูดกว้างๆอะค่ะว่าถ้าเมื่อไหร่เราทำบุญแล้วเราไม่ตั้งคำถามอะตั้งคำถามของทานที่เราให้ไปว่าได้ใช้ไปถูกที่ไหมไปถูกทางไหมอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เราจะโดนหลอกคนสมัยก่อนเข้าวัดนะคะตั้งศาลาเนี่ยเขาไม่ได้เน้นของการให้เงินนะคะทุกคนมีส่วนช่วยสมมติสร้างศาลาการประเรียนอันนึงเนี่ยคนนึงออกปูนคนนึงออกทราย
ค่ะ
ทุกคนมีส่วนในการช่วยสร้างช่วยทำเขาจึงจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยแถวบ้านหนูทุกวันนี้ก็ยังมีเหมือนสร้างอาจจะสร้างศาลาโรงครัวอย่างเงี้ยก็ช่วยกันออกกระเบื้องอะไรกันแล้วก็ไปสร้างด้วยกันทำด้วยกันอันนี้เขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมแห่งบุญ ก็คือไม่ทำทิ้งทำขว้างแต่ไปดูด้วยว่าไอ้บุญที่เราช่วยกันทำช่วยกันเรียอะไรปัจจัยเงินทองมันสำเร็จเสร็จสิ้นหรือยังบุญจริงๆมันคือการเสียสละนะคะ ที่ตั้งของบุญเนี่ยมันเกิดมาพระเจ้าสอนเรื่องการให้ทานการทำบุญก็แค่เพื่อให้เราสละความตระหนี่ถี่เหนียวความเห็นแก่ตัวออกจากจิตใจอันนี้มันคือปลายทางจุดหมายปลายทางของบุญเลยแต่ถ้าทำบุญแล้วส่งเสริมแค่
ค่ะ
การที่เรารู้สึกว่าเรามีหน้ามีตาอย่างเงี้ยหนูว่ามันไม่ใช่บุญอะ หรือมันส่งเสริมกิเลสทำเพราะอยากได้นั่นได้นี่มันก็ไม่ใช่บุญอะ